พี่เต้ยเป็นไงบ้างคะเรื่องความรักในตอนนี้
ฮะ
ในความรักใช่ไหมคะ
ยังไง
ก็บอกเขาไปสิที่ตั้งครรภ์อยู่อ่ะ
อ้าว คนนี้คนนี้
มีมั้ง มี
เรื่องหนังหน่อย
ตัว
จ้ะ
ปีเลย
ดีใจมากเลยค่ะ ดีใจที่เห็นแบบมวลแบบว่าความสนุกความสุขความบันเทิง ก็หวังว่าที่พวกเราจะทำในวันนี้อย่างแค่งานการนี่ก็จะมอบความสุขแต่นี่คือเป็นสมมติถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์จากในหนังนะ 100%นี่สัก 0.01% ในหนังนี่คือเต็มที่กว่านี้อีกค่ะ
แต่เรื่องนี้ความลับเยอะเหมือนกันนะคะพี่เติ้ล
ใช่
ทำไมมันต้องปกปิดหมกเม็ดกันขนาดนี้คะ
คือซุปตาความลับมันก็ต้องเยอะมันเรื่องราวของแบบดีว่าอะไรอย่างเงี้ย
มัน based on เรื่องอะไรคะหลายคนเข้าใจ
เออ
ตัวอย่างมันเป็นตุ๊กตามันอะไรยังไง
เพราะมันมีบางสื่อเขาสะดุ้งไงนะครับ
บางสื่อเหรอคะ
เขาสะดุ้งบางซีนอะไรแบบเนี้ย
คือ มัน
เดาได้เลยเหรอตอนเนี้ยว่ามันจะดุ้งอ่ะ
โอ
ยังไม่ทัน้ได้ดูเลยนะ
ตัวอย่างมา
ตัวอย่างไง
แหล่งข่าวไหนล่ะ
ตอนที่ไปฝันตกอับมาก
เอาตรงๆมันเกิดจากตัวเองที่แบบเป็นเด็ก ที่ชอบวงการบันเทิงยุค 90 แล้วทำหนังเรื่องนี้มาเหมือนเอาจริงๆเหมือนทริบิวต์อ่ะให้กับวงการบันเทิงในยุคนั้นรวมถึงยุคนี้ด้วยแต่ว่าเราทำจากความรักทั้งหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีกิมมิคที่มันอาจจะแบบว่าอิงเรื่องราวหรือว่าอะไรแบบนี้โดยเฉพาะ character ที่สำคัญ
ค่ะ
ของตัวปลายฝัน ก็คือเป็นดีว่ายุค 90 เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาทุกอย่างที่เราคิดว่ามันเป็นเสน่ห์ ของดีว่าและของเพลงในยุคนั้นน่ะมาใส่ในตัวเขาค่ะรวมถึงคุณการด้วยครับผม
ปลายฝันก่อนเนี่ยมันปลายฝัน teaser ออกไปคนฮือฮาเลยแจ็คกี้ปลายฝันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ตอนนี้ก็มีคนสับสนรวมถึงว่า DM ก็จะมีแบบแฟนๆเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะทักมาว่าสรุปอันนี้คือ ก็จะอะไรอย่างเพลงอัสโรค่ะคนก็จะบอกว่า <coughs> น้องชาลีเป็นคนร้องหรือเปล่า ฉันแอบเสียงเองจ้า
อ้าวเราดูเป็นอย่างแจ็คกี้เหรอ
ไม่รู้ บีบจะไม่รู้จะบีบยังไงแล้วก็บอกว่าคือเขาแปลกไง
อ๋อ
เขาร้องจ้า
น้องชาลีจะมาเล่นเป็นปลายฝันตอนเด็กให้
แต่ว่าไม่ได้รอ
ใช่
ไม่ได้รอเพราะว่าไม่สามารถทำให้นางเด็กไปเบอร์นั้นได้จริงๆ
เพราะอะไรคะ
<laughs> มา
สวยดีมีอายุ
สวย
สวยดีมีอายุไง
ถูกต้อง
ใช่ค่ะเป็นดีว่าตัวแม่ยุค90 จริงๆอายุแก่กว่าแจ็คกี้ค่อนข้างเยอะอยู
ไม่ถึงตัวบท
่ ตัวบท ใช่ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะ
ยากตรงที่ว่าต้องเป็นดีว่านี่แหละ บารมีเราไม่เคยถึง เราต้องทำยังไงให้มันถึงแล้วให้มันรู้สึกว่าเราอยู่แบบนี้มาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
ใช่ซึ่งบารมีเนี้ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ว่า
แต่ได้จากเขาค่ะ
หรอพี่เติ้ลเป็นคนถ่ายทอดมาให้
ยังไง
พี่เติ้ลเป็นคนถ่ายทอดมาให้เพราะพี่เติ้ล เป็นเหมือนบุคลากรที่อยู่มาทุกยุคทุกสมัยของแท้ และเขาเป็นคนที่ได้รู้เรื่องทุกเรื่อง ที่จะเกิดขึ้นในเรื่องนี้ ก็บอกแค่ว่า trailer เนี่ยแค่น้ำจิ้ม
เออ
ไปดูในหนังแล้วเดากันสิว่าเป็นใคร
อุ้ยแสดงว่า based on true story เหรอ
เพราะว่าอะไร
ไม่
พี่ต้น
อย่างที่บอกว่า
ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด
เราประมวลเราหยิบในสิ่งที่เราคิดว่าเป็น
หลายคน
element น่าสนใจที่ทำให้ตัวปลายฝันมีเสน่ห์ที่สุดใน character นี้ค่ะ
แล้วนักแสดงถามบ้างไหมล่ะว่าเรื่องนี้ของใครพี่บางทีน้องๆเขาไม่ทันไงนุ่นนิวอะไรอย่างเงี้ย น้องไม่ทัน
พี่บองทันไหมเรื่องที่เกิดขึ้นในหนัง แต่ตอนยังไม่ทันแล้วว่าถามอะไร
พูดเรื่องอะไรกันอยู่
โฟกัสแต่ชาวตะวันออกกลางที่เดินในเอ็มสเฟียร์มาก
เขาถามว่า
ฟังทันคำถาม
แก๊งเด็กๆทันไหมว่าเรื่องราวของปลายฝันน่ะเป็นเรื่องของอะไรยังไงแบบว่าใน 90 นะ
อ๋อทันสิทันค่ะ
แปลว่าเรารู้ว่าเป็นใคร
รู้ค่ะ
แล้วเราบอกสามารถบอกได้
อาจจะยังนะ
ไม่แล้วเรื่องอื่นหรือว่าสิ่งอื่นในการอื่นๆในเรื่องอะค่ะมีไหมแบบเรื่องนี้ทำไมมันแรงจังพี่มันแล้วมันใครพี่เติ้ลอะไรอย่างเงี้ยมีถามไหมครับ
ไม่งงค่ะอ๋อหนูนิวใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือปัญหานะ อันนี้คือปัญหาในการอยู่ในกองด้วยหรือว่าออกมาข้างนอกคือนิวผู้ผ่านหมดเลยสองคน
นิวงงไหมลูก
พี่นิวอ่ะไม่น่าจะงงแต่ผมอะงง ผมอะไม่รู้ครับอาจจะเกิดไม่ทัน
เรา
มีถามเรื่องไหมว่าเอ๊ะเหตุการณ์นี้มันมีจริงเหรอคะอะไรเงี้ย
ไม่ได้ถามคือตอนแรกก็นึกว่าอ้าวไม่ใช่เขียนมาเพื่อเป็นก็เป็น character ปลายฝันก็เขียนมาเพื่อเพราะว่าเป็นปลายฝันหรอเป็นแบบ character สมมติขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอ๋อคือมี
ไม่มี เรียกว่าตำรวมเรียกว่า
ตำรวม
นัวนัว
ใช่ไป research มาอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ตัวปลายฝันมีเสน่ห์ที่สุด
แต่พี่เติ้ลได้เห็นไหมคะที่แบบพอเราปล่อยไปแล้วคนก็มีคำถามเอ๊ะคนนี้หรือเปล่าเรื่องนี้หรือเปล่า
ใช่เห็นค่ะอ่านตลอดค่ะก็คือคนไทยก็ไปเรื่อยเก่งมากเลยเรื่องอะไรแบบนี้
มี DM เข้ามาหาไหมคะ
ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น
ยังไม่ได้มีเจ้าของเรื่องใจ
เอาไม่มีอย่างที่บอกว่าเราทำจากความรักค่ะเราไม่ได้ทำเพื่อโจมตีหรือว่าอะไรจากอะไรเราทำจากความรักจริงๆเลยวันนี้ก็เป็นแบบ แฟนคลับที่แบบไปดูเขาเล่นคอนเสิร์ตไปซื้อเทปอะไรอย่างเงี้ยฉันเราทำเพื่อ เอาจริงๆเพื่อ tribute เพื่อทำให้รู้ว่ากว่าเขาจะเป็นดีว่าได้อย่างเงี้ยเขาต้องทำอะไรเขาต้องเสียสละเขาต้องอะไรบ้าง
จริง
แปลว่าคืออยากสะท้อนอีกมุมหนึ่ง
ใช่
เธอก็ไปโฟกัสว่าเขาจะเมาส์อะไรในนั้น
เธอไม่เมา
โฟกัสเอง
เธอไม่เมา
เมาอยู่
ในกองเธอต้องถามพี่เติ้ลแน่
ก็ feel ในประมาณไหนแต่มันถือว่าเราอ่ะก็ฟังเราไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเฉพาะบุคคลหรือไม่แต่มันก็เป็น feel เหมือนกับว่าเขาว่ากันว่า แต่เราก็รู้สึกว่าเราไม่สนใจเรื่องว่า based on true ไหมแต่เรารู้สึกว่าพอหน้างานแล้วว่า เจปายฝันเนี่ยเขาทำถึงจุดที่เราจะเดือดได้ว่าเฮ้ยทำไมดีว่ามันแบบบ้าบอขนาดนี้เลยหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไฟไปในสไตล์ของเด็กรุ่นใหม่
พี่บ๊อบบี้
เดี๋ยวพี่โพเป็นใครก่อนนะ ไม่ใช่
ลงไปฝัน ดูแลมาตั้งแต่อายุประมาณ3 4 ก้าวเขาเป็นดีว่า
นี่ไง
เพราะฉะนั้นความยากของพี่ก็คือว่านอกจากที่จะเป็นกระเทยแล้ว จะต้อง bitchy มาก ความเป็นผู้จัดการศิลปินระดับดีว่ามันต้อง bitchy มากๆจะต้องผ่านอะไรมาเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ได้ความ bitchy เนี่ยมันจากพี่เติ้ลครับ เต็มๆเลยนะครับ
รับจบไปนะคะพี่เติ้ล
แต่พี่บ๊อบบี้ก็คือเป็นแบบว่าจิ้งจอกอะค่ะแบบว่าพันหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องไปดู
ในเรื่องอะไรยาก ในเรื่องอะไรยาก
ด้านขำ
ด้านการแสดงด้านทุกอย่างทั้งการเต้นการแสดงซึ่งทุกอย่างเป็นของใหม่สำหรับพี่มาก เราต้องซ้อมเต้นแล้วก็ต้องเวิร์กช็อปการแสดงแล้วต้องมาเจอกับหมู่มวลที่ พลัง
งานดี
ดีๆ
เชิงบวก
เป็นด้วยเหรออันดอรหัส
เต้นด้วยก็ต้องรอไปดู
รอชม
หัวมา
ทางฝั่งแก๊งอะค่ะ
ยังไงความปวดความปังความปวดความปังมีขนาดไหนคะสามคนเรา
ก็สุดๆเลยค่ะ เพราะว่า เราอย่างของหนูเป็นแบบหน้าใหม่ด้วย เป็นครั้งแรกที่แบบว่าได้รับบทนักแสดงนำ
โอ้โหบอกเขาหน้าใหม่เก่ามากครับพี่
เพิ่งทำจมูกมา แต่แบบคือมัน
เข้าที่แล้วหน้าเข้าที่
คือบทมัน
หน้าเข้าที่
บทมันยากแล้วก็มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราต้องทำแบบอีกเยอะมากเลยอ่ะเพื่อเป็นตัวละครไลลาอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยมากแล้วก็ยากมาก
เข้าตรงหมอดูหมอดูอะไรเยอะไปหมดอันนี้เขา
มีเขาร่างมีกุมารมีอะไรด้วยค่ะ
ซีนนั้นน่ะ เป็นซีนที่ต้องเล่นสดด้วยนะใช่พี่เติ้ลเขาบอกว่า อยากเป็นใครเป็นเลย เป็นใครดีวะ
ใส่เข้าไปใส่กันหน้างานใส่กันใส่เข้าไป
ก็เลยออกมาหลาย character
ตอนแรกคิดไหมว่าเคมีเราสามคนจะเข้ากันไหม
คิด ก็คือคนอย่างเราเอาจริง ๆ นะ คนที่มันเรื่อยๆเท่ๆอย่างเราเนี่ยอย่างนี้นิวอย่างเงี้ยเรายังพอแบบว่าโอเคกระดาษชำระหมดอย่างเงี้ยมันก็ไปดึงกระดาษ A4 มาชุบน้ำให้เราอะไรอย่างเงี้ยยังพอเป็น feel ประมาณนั้นแต่ เอานุนิวอะ ลงมาอยู่กับบ้าๆบอๆอย่างเราอะแล้วก็คิดว่า มันจะยังไงภาพรวมออกมาเป็นไงอะไรอย่างเงี้ย
ครั้งแรกยังไงคะ
ครั้งแรกที่เจอน้องเขาบอกน้องว่าอะไรครั้งแรกที่เจอนิวสองคนบอก
ครั้งแรกที่เจอผม
คือจะบอกว่าคือจะมีการอย่างนี้จะมีการละลายพฤติกรรม บอกว่า น้องคะ เวลาเข้ามาอยู่กับพวกพี่สองคนน่ะที่นี่เขามี beauty standard ใหม่นะ ในกองเนี้ย พี่กับปิงปองอ่ะสวยที่สุด
พยายามใส่ข้อมูลหลังๆมันเริ่มเชื่อ
เห็นหรือยังว่าผมโดนขนาดไหน
ตั้งรับยังไงคะ
ผมก็
แต่เราไม่ได้ก็เข้าร่วมเลย
ผมก็บอกจริงพี่สวยสุดแล้ว
หลังๆหลุดอยู่ หลังๆพอพี่ๆเริ่มเบนแล้วสักพักหนึ่งเดินไปหาอะไรกินใช่ไหมกองรวม เริ่มหยิบมะม่วงเบา ทิ้งแล้วก็เอาขนมไข่มาจิ้มกะปิกินแล้ว คือเริ่มหลุดแล้ว บางทีเดินเดินไปปุ๊บเดินเดินไปปุ๊บพี่ๆเขากำลังนั่งอะไรคุยอะไรเมาท์มอยเล่นโทรศัพท์อยู่เดินไปหน้ากระจก ว่ามันน่ารักว่ะเฮ้ย
จริงเหรอ
เริ่มหลุดแล้ว
อาจจะมี
เกิดอะไรขึ้นลูกเกิดอะไรขึ้น
ซึมซับมา ซึมซับความมั่นใจ
ใช่ว่าเขาอ่อนปวกเปียกไงบอกว่าไม่ได้นะอย่างเงี้ยสู้ใครเขาไม่ได้นะนี่ต้องดูผู้พี่เป็นตัวอย่างนี่
เดี๋ยวพี่นิวบอกแต่แรกๆเลยไม่ได้แบบเนี้ยสู้ใครเขาไม่ได้
จะโดนคนอื่นรังแก
เดี๋ยวโดนคนอื่นเขารังแกตลอดเพราะฉะนั้นพี่ๆเขาเลยเริ่มรังแกเราก่อนเลยเพื่อให้เรามีภูมิ
ได้แข็งแกร่ง
แต่ทุกวันนี้มันรังแกเรา
คือตอนแรกสอนเขา
ใช่
สอนให้เขาสู้คนอื่นตอนนี้
สู้เราเองสู้เรา
ถือว่าเป็นบทบาทที่ challenge เราเนาะแปลกๆด้วย
ใช่ครับคือเรื่องนี้ มีทั้งคือเป็นการเล่นหนังกับ GDH ครั้งแรกของผมด้วย แล้วก็ character ที่แบบ อ๋อหลุดดี หลุดดีครับแล้วก็คือมีร้องกับเต้นคือผมชอบตรงที่มีร้องกับเต้นด้วยเหมือนเราก็ได้โชว์สิ่งที่เราแบบสามารถพอจะ present ได้ครับแต่ว่ามันเป็นการร้องกับเต้นที่ก็ไม่คิดว่าจะต้องมาทำอะไรแบบนี้เหมือนกัน ใช่แต่ว่ามันแบบ มันหลุดมากผมชอบเรื่องนี้มากเลย
แล้วก็ติดใจอ่ะทีหลังทีนี้ก็แนวนี้ให้หมดเลย
เอออาจ
จะยังนะ
จะยัง
ก่อน
อาจจะยัง
พี่เติ้ลถึงคิดว่าน้องนิวจะมาเล่นแบบ
น้องจะไหวอะไรเงี้ย
คือ มองจากตาเนื้อ ก็คิดว่ามันไม่เข้าแหละแต่ว่า
ยืนยัน
มันก็ไม่เข้าจริงๆแต่หมายว่าพอเขามาอยู่ด้วยกันพอเขามาเวิร์กช็อปรวมกันอะไรเงี้ยเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นความต่างที่แบบเปรี้ยวหวานลงตัวเป๊ะ แล้วจริงๆอ่ะนิวเขาก็ไม่ได้เรียบร้อยขนาดนั้นหรอกค่ะอ๋อเปรี้ยวคือด้านนู้นอยู่แล้วค่ะ มันว่าเขาอะก็มีของของเขาอยู่เพียงแต่ว่าเขาอยู่ผิดที่อ่ะนึกออกไหมเหมือนว่าที่ที่เขาอยู่อ่ะ มันไม่แบบว่าช่วยดึงให้แบบว่าสิ่งนั้นออกมาจากตัวเขา
สังคมเขามันดีเกินตอนนี้
ใช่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 แบบนั้นแหละค่ะ
เราก็เลยอยากได้
แต่ทีเนี้ยซึ่งเขาอะทำได้ทุกอย่างจริงแล้วอ่ะอย่างที่บอกว่าเราจะเรียกเขาว่ากระต่าย แต่ว่าเขาเป็นกระต่ายป่านึกออกไหมเขาเป็นกระต่ายที่แบบอยู่กับจงอางอยู่กับหมีควาย
เคยเห็นพวกที่แบบว่าเขาทำของป้าที่เขาเอาไหมาแล้วเขาเอาสัตว์แปลกๆทั้งหลายๆตัวลงไปแล้วใครที่จะอยู่รอดอ่ะอันนั้นอ่ะเอาไปทำของอ่ะ ถ้าเอาหนูเอานี้นิวเอาหนูนิวเขย่ารวมกันอ่ะคนที่รอดคือเยนี่นะจ๊ะ หนูนิวรอดนะจ๊ะ คือหลังๆมาพี่ๆก็เริ่มพ่ายแล้วเหมือนกันเริ่มโอเคเอาเลยจ้ะ
เขาไม่เบาค่ะ
ไม่เบาค่ะ
แต่ที่ว่าที่นางเอก100 ล้าน
แล้ว
คาดหวัง
มันเนี่ยมันกดดันตรงนี้แหละ
เฮ้ยเราเป็นดีว่าเราไป
ฝันนะ
ค่ะ ไปก่อนไปดูกันเยอะๆนะคะปลายปีแล้ว
อยากจะบอกอะไรไหมคนดูหนังไทย
ค่ะก็จริงๆเราใส่ไว้ในช่วงเวลาที่ดีมากๆคือช่วง10 ธันวาคมปลายปี
หยุดพอดี
วันหยุดพอดีด้วยกลางสัปดาห์ด้วย ไม่อย่าง อ๋อวันพุธ
ด้วยอีก
รู้วันด้วย
ก็คิดว่าตลอดทั้งปีนี้เราก็ผ่านอะไรมามากมายแล้วก็ตามที่หมอดูกล่าวเขาบอกว่าปีหน้าจะหนักกว่าปีนี้
โอ้ย
ก็เลยคิดว่าถ้าเราเครียดกันขนาดนี้แล้วเนี่ยปลายปีเราควรหาความสุขใส่ตัวเองกันเถอะ
Yes
และให้ดีว่าราวีของเราเป็นเหมือนของขวัญช่วงปลายปี เพราะว่าถ้าดูตามเนื้อบท คุณจะไม่ได้แค่ความสนุกความเฮฮาแต่เชื่อว่าคนที่ไปดูจะอิ่ม ออกโรงมาแบบอิ่มและพร้อมสู้ในปีหน้าแน่นอน
ใช่ไปดูกันเยอะ
ฉะนั้นไปดูกันเยอะๆนะคะ
ต่ำๆ100 ล้านเนาะพี่ต้นเนาะ
แน่นอนค่ะมันต้องมั่นหน้าไว้ก่อนไม่แต่ว่าเชื่อจริงๆเพราะว่า คือหนึ่งความตั้งใจความทุ่มเทของทีมนักแสดง ไม่ว่าจะเห็นตรงนี้หรือว่าท่านอื่นนะคะรวมถึงทีมงานแล้วก็อย่างที่บอกไว้ตอนแถลงข่าวว่า นี่ว่ามันเป็นรสชาติหนังไทยที่แบบคุณไม่ได้เจออะไรแบบนี้มานานมากแล้ว
ใช่
นานๆทีมันจะแลบออกมาได้สักเรื่องอะค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าพี่แจ็คกี้บอกว่ามันจะเป็น energy ที่ต้นเชื่อว่ามันจะเป็น energy ที่พอคุณดูมาแล้วคุณจะมีแรงมีพลังที่จะไปสู้ต่อกับชีวิต
ใช่
จริงๆคุณจะมีความสุขเขาบอกว่าหัวเราะครั้งเดียวก็อายุยืนไปเป็นแบบ10 ปี เชื่อว่าเรื่องนี้จะทำให้คุณหัวเราะแบบ มันจะมีแบบ
สังคมผู้สูงอายุเลย อยู่กันไปยาว
คุณจะได้หัวเราะแบบ non-stop แน่นอน
ค่ะ
เล่า cameo หน่อยเป็นไงบ้างคะของเมาท์มอยได้ cameo
ก็ไม่เล่าอ่ะพี่แจ็คกี้เพราะว่าใครที่ชอบ Tussy and the Fake ที่เห็นว่าแขกรับเชิญจะมีแต่เด็กๆเรื่องนี้ก็คือตั้งตารอได้เลย
คือเห็นใน trailer เมื่อกี้นี่
อ๋ออันนั้นคือน้ำจิ้มมาก
5-10%
ๆอ๋อ
ยังมีแขกรับเชิญเซอร์ไพรส์เยอะมาก
เอาแบบว่านักแสดงเองไม่รู้อะค่ะเมื่อกี้เนี่ยเป็นฟังดู trailer เป็นตัวเองช็อก
ยังไม่รู้เลยว่าเขามาตอนไหน
ใช่
คือเราคือพี่เต้ยไม่ได้บอกเราครับว่าอันเนี้ยตัวเนี้ย
เป็นใคร
ใครจะมา แล้วบางเมื่อกี้ที่ดูก็มีบางคนที่อ้าว
มาด้วยเหรอ
ด้วยเหรอแล้วเขาถ่ายเมื่อไหร่เราไม่รู้เลย
ก็เลยจะเป็นเซอร์ไพรส์ว่าแบบว่า เหมือนจะมีนะ แต่พอเข้าไปดูโรงก็อ้าวไม่มี
เฮ้ยได้เหรอ
มีไหมสรุป
อ้าวไม่วันนั้นมาทำไมไม่มี
มีแต่อีกเยอะเลย
ใช่เยอะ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 ของตั้งใจด้วยว่าเหมือนมันจะเป็นแบบว่า signature ของเรื่องที่เวลาทำหนังอะจะชอบเอาแขกรับเชิญที่รู้สึกว่าคนจะรักเขาคนจะชอบเขา
ให้คนแบบตกใจในโรงภาพยนตร์
ใช่ค่ะมีแน่นอนค่ะรอติดตามได้เลย
โอเค
เน้นย้ำเลยค่ะ
มาเอาเลย3 3 3ตะเกียวเลย
ของ
เอาแบบดีว่าเลย ฝากแบบดีว่า
เป็น character เลยเป็น character เลย
แล้ว character เป็นแบบไหนนะ
แรปเปอร์วิตามี
เย้บัสยูเคลียร์เศร้าเหงาหงอยหน่อยแหนวอยู่ก็มาจูหนังไอ10ธันวาจีว่าราวีไงล่ะเย้ ก็วนๆอยู่แค่นี้เพราะประมาณนี้ละ
ค่ะสำหรับใครที่ว่างๆนะคะ10 ธันวาคมนี้ ก็มาดูกันได้นะคะดีว่าราวีและองค์เทพจะประทานพรให้ทุกท่าน ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
สาธุ
เอาก็ฝากหนังของพวกเราด้วยนะครับเรื่อง ดีว่าราวี 10 ธันวาคมนี้ที่โรงภาพยนตร์
แล้วเสียงสูงแล้วด้วยปกอันนี้ feel เหมือนไก่ไข่
เนี่ย
เป็นต้น
แบบนี้เลยครับน้อยไป
สุดท้าย นางเอกดีว่าตำนานของเรื่องค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะคะสวัสดีว่าราวี10 ธันวาคมนี้นะคะ ใจก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นกับเด็กรุ่นใหม่เท่าไหร่แต่ในเมื่อถูกพูดอะไรมาแล้วก็ช่วยไปดูหน่อย
ป้าเชื่อแน่เลยว่าหนังนี้จะเป็นหนังที่รักของคนทุกเจน ไม่ว่าจะเป็นเจนยุค 90 เจนยุค Z ยุค Y ยุค Alpha และ Beta เพราะฉะนั้นมันเป็นหนังที่เหมาะสำหรับ พาคุณพ่อคุณแม่ไปดูในยุค 90 สมัยเขาเป็นวัยรุ่น หรือไม่ก็คุณพ่อคุณแม่ก็พาลูกไปดูจะมีความสุขและก็ขอมีความสุขจนถึงปีหน้าตลอดทั้งปีเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ธันวานี้นะคะ
เล่นเองเมื่อไรเก่า
แอปบอแอปบอ
เหมือนพี่ตีเหมือนพี่ตีแซวแซว
อ้าวฟิลนา รู้ลึกรู้ดีรู้จริง